ก็สวัสดีมิตรรักนักลงทุนทุกๆท่านครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำกับทีเด็ดเซียนเตื่อย วันนี้เนี่ยเซียนเตื่อยได้คัดทีเด็ดเจ็ดคู่เต็งแนวที่น่าสนใจมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังในวันนี้เนี่ยฝากพี่ๆน้องๆครับท่านใดที่สนใจครับอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเซียนเตื่อยเนี่ยก็ตามเข้ามาได้ที่ แอท เอฟ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้เช่นกันครับเข้ามารับแนวทางฟุตบอลกันได้เลยฟรีๆครับเรามีทั้งบอลสดบอลเต็งคู่ วี ไอ พี ชุดโครงการสามชุดโครงการสี่เนี่ยจัดให้กันตลอดทั้งวันครับแถมในกลุ่มเนี่ยยังมีบรรดาเหล่ากูรูครับให้คำแนะนำเรื่องฟุตบอลกันตลอดทั้งวันครับและยังมีกิจกรรมดีๆครับให้ร่วมลุ้นสนุกทายผลสกอร์ในคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนครับทายถูกรับไปได้เลยครับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้หนึ่งตัวถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมสนุกสนุกอีกหลายอย่างเนี่ยก็อย่าลืมครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยที่ แอท เอฟ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด และฝากพี่ๆน้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนเตื่อยในการทำงานต่อไปด้วยและคู่แรกในค่ำคืนนี้ครับเรามากันที่ลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างทางด้านของเซบียาเจอกันทางด้านของบียาเลอันคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลา ตีสองครึ่งของคืนวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมครับ ในคู่นี้เนี่ยแข่งกันไปแล้วคนละหนึ่งนัดครับทางด้านของเซบียาเนี่ยก็เพิ่งจะบุกเสมอกับทางด้านของลาสพัทมาสมาที่สองประตูต่อสองนะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนทางด้านของบียาเลอันเนี่ยก็เพิ่งเสมอกับแอสมาดริดมาที่สองประตูต่อสองเหมือนกันโดยเราไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาของทั้งคู่กันสักหน่อยครับทางด้านของเซบียาในฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งเกมและแพ้ไปหนึ่งเกมส่วนทางด้านของบียาเรอันครับในห้านัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะมาหนึ่งเกมและเสมอไปสามเกมและแพ้มาหนึ่งเกมครับโดย head to head ของคู่นี้เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดสามสิบครั้งครับเป็นทางด้านของเซบียาที่เอาชนะไปได้สิบสองครั้งและทางด้านของบียาเรอันชนะมาเจ็ดครั้งครับเสมอกันมาสิบเอ็ดครั้งโดยถ้าย้อนไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับเสมอกันไปสามเกมครับและชนะกันไปคนละหนึ่งเกมสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้ทางด้านของเซบียาเนี่ยจะได้ตัวทางด้านของซาอุลยิสเกตที่พ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้งครับแต่ยังมีตัวเจ็บที่ค้างอยู่สองตัวครับคือทางด้านของซูโซและอันแบร์ซัมบิโลกองกาครับสองข้องสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมที่ยังไม่หายดีคาดว่าวันนี้เนี่ยทางด้านเซบียาเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางด้านของไอแซคโรเมโรออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์และใช้ทางด้านของลูคัสโอกัมโปสและควลู ซานเซสกับทางด้านของโดดี้ลูเกบากิโอครับเป็นสามประสานคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางด้านของบียาเลอันครับบียาเลอันเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกเสียจากทางด้านของอันฟอนโซเปลาซาครับรวมไปถึงทางด้านของเดนิสโซเลสกับฮวนฟอยสามแข้งเรียงหน้าเดิมครับที่อยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกแพ็คครับคาดว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สี่ สอง ครับโดยมีทางด้านของแกรัสโมเมโนกับทางด้านของอานาลดานยูมาควงคู่กันลาดตะข่ายในแดนหน้าและใช้ทางด้านของซานติโกเมซันยาครับรับจ็อบเป็นห้องเครื่องบัญชาเกมบัญชาเกมจากแดนกลางเช่นเคยครับ ในส่วนของคู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเซียนเตื่อยครับเซียนเตื่อยขออนุญาตเก็บทัศนะคู่นี้ไว้ให้พี่ๆน้องๆในกลุ่ม วี ไอ พี ของเซียนเตื่อยท่านใดที่สนใจก็ตามเข้ามารับได้ที่ แอท เอฟ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยครับและอย่าลืมร่วมลุ้นสนุกทายผลสกอร์ในคู่ วี ไอ พี ของเซียนเตื่อยด้วยล่ะและคู่ที่สองครับเรายังอยู่กันที่ลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างทางด้านของเซลตาบิโก้ครับกับทางด้านของบาเลนเซียคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ ในคู่นี้เนี่ยแข่งกันไปแล้วคนละหนึ่งนัดครับทางด้านของ เซลตาบิโก้เนี่ยก็ประเดิมสนามนัดแรกด้วยการเปิดบ้านเฉือนทางด้านของลาเบสไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านของบาเลนเซียเนี่ยก็เพิ่งเปิดสนามนัดแรกครับเจอกันทางด้านของบาร์เซโลนาครับก็เป็นฝ่ายแพ้บาร์เซโลนาไปที่สองประตูต่อหนึ่งโดยถ้าดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของเซลตาบิโก้เนี่ยดูดีกว่าทางด้านของบาเลนเซียเนี่ยอย่างชัดเจนครับในห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาของเซลตาบิโก้เนี่ยก็ชนะไปสามเกมครับเสมอมาหนึ่งและหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับส่วนทางด้านของบาเลนเซียเนี่ยในห้านัดหลังสุดที่ผ่านมานะพวกเขาทำได้แค่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมครับโดยถ้าดู head to head ของคู่นี้ครับเป็นทางด้านของบาเลนเซียที่ทำได้ดีกว่าครับเจอกันมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดครั้งครับบาเลนเซียชนะไปสิบสามส่วนทางด้านของเซลตาบิโก้เนี่ยชนะมาเพียงแค่แปดเกมครับและเสมอกันมาหกเกมโดยถ้าย้อนมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาของทั้งคู่เนี่ยก็เสมอกันไปสองเกมครับและทางด้านของบาเลนเซียชนะมาสองเกมและเซลตาบิโก้เนี่ยชนะไปหนึ่งเกมครับโดยสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับทางด้านของเซลตาบิโก้เนี่ย มีรอเช็คความฟิตทางด้านของลูก้าเดลาเตอร์ครับ และทางด้านของบิเซนเต้กูอิต้าก่อนเกมว่าพร้อมลงสนามได้หรือไม่ครับด้านการจัดทัพวันนี้เนี่ยพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับและคาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นจากเกมล่าสุดครับบางตำแหน่งเท่านั้นนะเป็นทางด้านของวิลเลียนสเวเบิร์กเนี่ยที่ลงมาเป็นสำรองในเกมล่าสุดและทำประตูได้ทันทีครับพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้เช่นเดียวกับทางด้านของคาบีโรดิสเกตครับที่เป็นสำรองในเกมที่ผ่านมาก็พร้อมเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ครับด้านการจัดทัพเนี่ยอย่างที่บอกครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยมีสามประสานในแดนหน้าวางเป็นทางด้านของโจนาธานเบนบาครับและเบอร์คา อิเกลเซียครับและรวมไปถึงทางด้านของยาโกอัสปาร์ครับหัวหอกวัยเก่าสามสิบเจ็ดปีครับที่ยิงประตูชัยในเกมล่าสุดพร้อมลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนทางด้านของบาเลนเซียครับบาเลนเซียเนี่ยสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดทางด้านของโคเซ่กายา มุสตาดิกาบี เซลกี้กาสนอส มูเมโดเมเนส และฟานเบเลสครับ ที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ครับแดนกลางจะวางเป็นทางด้านของลาฟาเมียนกับเปเป้ลูครับคอยปั้นเกมร่วมกันครับโดยมีหน้าต่ำเป็นทางด้านของอังเดอันเมดาครับและมีหน้าเป้าเป็นทางด้านของอูโกโดโลครับลงล่าสกอร์ในวันนี้ส่วนทางด้านราคาครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของเซลตาบิโก้เนี่ยต่อที่ปปาตากรมราคามาบนอยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า ในคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่นอย่างเซลตาบิโก้ครับเล่นในบ้านในสองเกมติดและแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยหวังจะได้หกคะแนนเต็มสองนัดแรกเลยขณะที่ฝั่งทีมมาเยือนอย่างบาเลนเซียเนี่ยผลงานเกมแรกเจอกับงานหนักครับเพราะแพ้คาบ้านต่อบาร์เซโลนาไปที่สองประตูต่อหนึ่งเลทราคาเปิดออกมาให้เป็นเจ้าถิ่นฝ่ายต่อปปครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะทางด้านของเซลตาบิโก้เนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานในเกมแรกก็ทำได้ดีเสียด้วยครับทำให้ขุมกำลังเนี่ยเต็มไปด้วยความมั่นใจโดยเฉพาะตัวเก่าอย่างยาโกอัสปาเนี่ยถึงแม้จะอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วครับแต่เล่นได้อันตรายมากๆครับเกมนี้มองว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าฉะนั้นทีเด็ดครับต่อเซลตาบิโก้สกอร์ที่ค่าเซลตาบิโก้เฉือนชนะสองประตูต่อหนึ่งและคู่ที่สามเนี่ยเรามากันที่ลีกาเยอรมันสองครับคู่ระหว่างทางด้านของฮันโนเวอร์กับทางด้านของฮันบูดคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลาห้าทุ่มครึ่งในเวลาบ้านเราครับ ในคู่นี้เนี่ยเป็นการประเดิมสนามนัดที่สามครับทั้งคู่เนี่ยแข่งไปแล้วสองนัดครับทางด้านของฮันโนเวอร์เนี่ยแข่งมาแล้วสองนัดนะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับทำให้ตอนนี้มีอยู่สี่คะแนนครับส่วนทางด้านของฮันบูร์กเนี่ยแข่งมาแล้วสองนัดเหมือนกันครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมาเหมือนกันทำให้ตอนนี้มีอยู่สี่คะแนนครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของฮันโนเวอร์ครับชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งเกมครับส่วนทางด้านของฮันบูกเนี่ยฮันบูกในห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้นครับโดย head to head ของคู่นี้เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้งครับก็ต้องบอกว่าไม่หนีกันเท่าไหร่ครับทางด้านของฮันโนเวอร์เนี่ยเจอกันมายี่สิบสี่ครั้งชนะไปเก้าเกมครับส่วนทางด้านของฮันบูเนี่ยชนะไปสิบเกมและเสมอกันมาห้าเกมเท่านั้นครับแต่ถ้าย้อนมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าทางด้านของฮันบูเนี่ยทำได้ดีกว่าครับโดยห้านัดเนี่ยชนะมาทั้งห้านัดเลยครับ ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับทางด้านของฮันโนเวอร์เนี่ยต้องบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเสียท่าตกรอบในรอบบอลถ้วยครับแถมต้องมาลุ้นว่าทางด้านของฟาเบียสคุนเซอร์เนี่ยกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีครับ จะพร้อมลงช่วยทีมหรือไม่ครับหลังจากได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ก่อนจบครึ่งเวลาแรกครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่พร้อมจริงๆคาดว่าจะมีทางด้านของมาร์คคริสเตเซนครับจะตบเท้าเข้ามาทำหน้าที่แทนครับขณะที่แดนบนเนี่ยเตรียมกลับมาใส่ทางด้านของ ฮาวานนิวเซนครับกับยานิคโลเซลครับสองห้องเครื่องตัวลุกครับกลับมาสร้างสรรค์เกมร่วมกันเพื่อส่งต่อให้กับทางด้าน นิโคโลเทซอนดี้ครับลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนทางด้านของฮันบูครับฟอร์มช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยถือว่าดีทีเดียวเลยครับเนื่องจากยังไม่แพ้ใครเลย แถมล่าสุดก็ยังมีข่าวดีครับจะได้ทางด้านของโรเบิร์ตกันเซนครับดาวซันโวจากซีซั่นก่อนเนี่ยสลัดคาบเดี้ยงหายเจ็บกลับมายิงประตูได้ในบอลถ้วยครับพร้อมออกสตาร์ทเกมลีกเป็นนัดแรกของซีซั่นนี้เท่ากับว่าทางด้านของเลนฟอร์ดคอนิสเตเฟนเนี่ยจะถูกทางออกให้ไปเล่นทางด้านริมเส้นแทนครับส่วนข่าวร้ายคือทางด้านของดานิเอลเอฟารีเนี่ยกองกลางตัวรับคนใหม่ดันโชคร้ายบาดเจ็บในเกมลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับทำให้แมตช์นี้เนี่ยต้องทางได้ได้ทางด้านของอิมานูเอลโยฮันเนสครับ น่าจะได้ลงแทนในวันนี้ส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาครับฟิตเต็มถังพร้อมช่วยทีมทุกคนครับส่วนทางด้านราคาเนี่ยราคาเปิดมาให้ที่เสมอไหนเสมอกันครับราคามองบนอยู่ที่สามครับ ในคู่นี้ไม่ค่อยแปลกใจครับ ที่เกมนี้เนี่ยราคาเปิดออกมาให้ที่เสมอเนื่องจากชั่วโมงผู้มาเยือนอย่างฮันบุกเนี่ยดันทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนและ หลังจากเปิดลีกมานะเตะไปทั้งหมดสามนัดเนี่ยรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะสองเสมอหนึ่งจึงมองว่าการออกไปเยือนวันนี้เนี่ยสามารถมองถึงชัยชนะได้เลยครับต่างกับทางด้านของฮันโนเวอร์ครับที่ต้อง รีบเค้นฟอร์มตัวเองหลังจากที่แข่งมาแล้วสองนัดเนี่ยชนะใครไม่ได้เลยครับแถมเพิ่ง กระเด็นตกรอบบอลถ้วยมาอีกด้วยเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้เนี่ยความมั่นใจเนี่ยหดหายไปเยอะเลยทีเดียวครับและการเปิดบ้านวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานหนักแบบสุดๆเลยล่ะครับฉะนั้นทีเด็ดครับวางฮันบุกครับสกอร์ที่เก้าครับฮัมบุกชนะ สองหนึ่ง และคู่ที่สี่ครับเราอยู่กันที่บุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างทางด้านของคาสบักเจอทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลาตีหนึ่งครึ่งของคืนวันที่ยี่สิบสี่ครับ ในคู่นี้ครับทางด้านของกันบักเนี่ยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็เพิ่งถล่มคู่แข่งในบอลถ้วยมาแบบสบายๆที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับก็เพิ่งคว้าแชมป์ในถ้วยซุปเปอร์คัพมาแบบสุดมันครับขณะที่เหลือผู้เล่นสิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกนะแต่ประสิทธิภาพของทีมเนี่ยต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับวันนั้นเนี่ย โดยคู่นี้เป็นการประเดิมสนามนัดแรกครับของฤดูกาลเราไปดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมาของทั้งคู่กันสักหน่อยครับโดย ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับทางด้านของกันบักครับดูดีกว่าทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นได้อย่างชัดเจนและเห็นได้ชัดครับโดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดทางกันบักเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะมาทั้งหมด ห้า นัดเลยครับและทำสกอร์ประตูได้อย่างถล่มทลายครับเสียไปเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้นครับส่วนทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยใน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยทำได้ดีที่สุดก็คือชนะมา หนึ่ง ครั้งครับและเสมอไปถึง สาม เกมและแพ้ไป หนึ่ง เกมครับโดยถ้ามาดู head to head ของคู่นี้เนี่ยเจอกันไป สามสิบเอ็ด ครั้งครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยชนะไป สิบห้า ครั้งทางด้านของกันบักชนะมาเพียงแค่ เก้า ครั้งครับและเสมอกันมา เจ็ด ครั้งโดยถ้าย้อนมาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมาต้องบอกว่าทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นทำได้ดีกว่าครับ ห้า นัดเนี่ยชนะไป สาม ครับและเสมอกันมาเนี่ยสองเกมครับโดยสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เนี่ยทางด้านของกันบักครับ กันบักเนี่ยมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค้างสต็อกอยู่สองรายคือทางด้านของยาน ออยซอฟสกี้ครับและทางด้านของอีวานโดบอสเกสซานเซสครับที่ต้องพักรักษาตัวต่อไปครับคาดว่านัดนี้เนี่ยยังคงใช้นักเตะเซตเดิมลงบู๊ในวันนี้อย่างแน่นอนครับมีทางด้านของทีมไคดีนครับกองหน้าคนใหม่ยืนค้ำเป็นหน้าเป้าเดี่ยวครับพร้อมสองพร้อมซ้อนหลังด้วยสองปีกตัวจี๊ดอย่างฟองโอโนลาครับกับ อาราซาเน่เปลอาที่นัดล่าสุดเนี่ยยิงประตูในบอลถ้วยได้สำเร็จครับ รอเป็นทีเด็ดในวันนี้ ส่วนทางด้านของ เลเวอร์คูเซ่นครับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยสภาพความพร้อมก่อนไปเยือนจะขาดทางด้านของ เอเซเกลปาลาซิออสครับกองกลางคนสำคัญอีกรายที่เจ็บเข่าอยู่ทำให้แมตช์นี้เนี่ยทางด้านของโรเบิร์ตอันดริกเนี่ยที่เพิ่งโชว์ฟอร์มแจ่มในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาจะได้ลงสนามไปก่อนครับขณะที่ทางด้านของแดนบนเนี่ยกลับมาส่งไปทางด้านของฟอนเลียนวีนครับเพเมสเกอร์ตัวเก่งที่ได้พักมาจะกลับมาผนึกกำลังรวมกับทางด้านของอามินอันลีและวิกโตโบนิเซฟครับคอยจบสกอร์ในวันนี้ครับส่วนทางด้านราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นต่อที่หนึ่งลูกครับราคามองบนอยู่ที่สาม ในคู่นี้ถือว่าเป็นเกม Friday Night ครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเนื่องจากทีมดับเบิลแชมป์จากซีซั่นที่แล้วอย่างเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยลงเตะนั่นเองครับแม้ว่าปีนี้จะเสียผู้เล่นคีย์หลักไปบางส่วนครับแต่ภาคหลักเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเหมือนเคยครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพได้อีกด้วยเรียกได้ว่าก่อนลงเตะวันนี้เนี่ยพกความมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยครับขณะที่การบักเนี่ยเจ้าบ้านโจหัวบอลถ้วยมาด้วยชัยชนะแบบสบายๆครับสุดท้ายแล้วต้องยอมรับว่าการเจอกับแชมป์เก่าแบบนี้เนี่ยยังไงก็ตกเป็นรองอยู่ดีครับ แค่นั้นครับทีเด็ดครับ ต่อเลเวอร์คูเซ่นครับสกอร์ที่คาดครับเลเวอร์คูเซ่นชนะ สองศูนย์ ส่วนคู่ที่ห้าครับเรามากันที่ฝรั่งเศสครับในลีกเอิงคู่ระหว่างทางด้านของเปเอสเชเจอกันทางด้านของมงเปริเย่ครับในคู่นี้เนี่ยแข่งกันไปแล้วครับคนละหนึ่งนัดนะเกมในลีกเนี่ยทางด้านของเปเอสเชครับก็บุกชนะทางด้านของเลออาฟไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านของมงเปริเย่เนี่ยก็บุกเสมอทางด้านของสตาร์บุกมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยเราไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาของทั้งคู่กันสักหน่อยครับทางด้านของเปเอสเชเนี่ยในห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยชนะไปสามและเสมอมาสองเกมครับส่วนทางด้านของมงเปริเย่เนี่ยก็เก็บชัยไม่ได้เพียงแค่เกมเดียวครับและเสมอไปหนึ่งเกมและแพ้ไปถึงสามเกมครับโดยถ้าดู head to head ของคู่นี้ครับต้องบอกว่าทางด้านของมงเปริเย่เนี่ยเป็นรองทางด้านของเปเอสเชอย่างชัดเจนครับโดยเจอกันมาเนี่ยทั้งหมดสามสิบเอ็ดครั้งเอ้ยสามสิบสองครั้งครับทางด้านของเปเอสเชเนี่ยชนะไปแล้วครับสิบเก้าเกมและเสมอกันมาเก้าเกมและทางด้านของมงเปริเย่เนี่ยชนะมาเพียงแค่สี่เกมเท่านั้นครับโดยถ้าย้อนมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่เจอกันมาครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเปเอสเชที่เอาชนะไปได้ทั้งห้าเกมเลยครับโดยสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับ ทางด้านของเปเอสเชเนี่ยทำท่าว่าจะไม่มีทางด้านของกอนซาโล ลามอสครับกองหน้าที่เจ็บที่ข้อเท้าในเกมกับทางด้านของอาร์ฟครับนอกจากนั้นเนี่ยยังไม่มีทางด้านของแพนเนลคิมเพมเบ้ครับเซนเตอร์แบ็กและทางด้านของลูก้าแอร์นองเดสครับแบ็กซ้ายอีกรายที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่ทางด้านของฟาเบียนหลุยเนี่ย ตัวทีมชาติสเปนที่ไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเกมนี้ต้องรอทดสอบความฟิตอีกหนึ่งครั้งครับโดย สิบเอ็ด ตัวจริงเกมนัดนี้เนี่ยเทียบกับนัดเปิดสนามครับทางด้านของ เป เอส เช เนี่ยจะไม่ปรับเยอะครับแนวรับเนี่ยยังคงเชื่อใจทางด้านของอาราฟฮาคิมีครับและวิลเลียมปาโชลูคัสเปรันโดและนูโนเมสเดสครับแดนกลางเนี่ยอาจจะขยับทางด้านของลีคังอินครับกองหน้าในนัดที่แล้วเนี่ยลงไปเล่นแดนกลางรวมกับทางด้านของวินตินยาและทางด้านของวาเลนซาอีเอมิลี่ครับเกมลุกเนี่ยจะใช้เป็นทางด้านของโคโลมูอานีและเบลลี่บาโคล่าที่นัดล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนลงมายิงคนละประตูนัดนี้น่าจะประสานงานกับทางด้านของมาโกอาเซนซิโอส่วนทางด้านของมงเปริเย่ครับจะขาดผู้เล่นอย่างเตโอแสงหลุยคริสโตเฟอร์ ซูเลียนลูคัสมิงกาเลลี่และอิเซกาเซลล่ารวมไปถึงทางด้านของคารินฟายัสกองกลางที่มีอาการบาดเจ็บครับข่าวดีคือได้ทางด้านของวาบี้คาสลี่กองหน้าพ้นแบนกลับมาประจำการครับสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้เนี่ยคาดว่าทางด้านของมงเปริเย่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับสามประสานกองหน้าเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของอาโนนเนอร์ดินวาบี้คาซี่ที่น่าจะเบียดทางด้านของอาเกอร์อดัมเนี่ยตัวจริงเกมที่แล้วไปเป็นที่นั่งสำรองครับและทางด้านของมูซาเอลทามารีแดนกลางเนี่ยจะวางเป็นทางด้านของสวานิเย่ครับตัวพังประตูในทีมสุดสัปดาห์ก่อนพร้อมลง ทำเกมร่วมกับทางด้านของโซลินโซทานและซอนดองเฟลลี่ครับแผนหลังสี่ตัวเนี่ยยังคงเชื่อใจทางด้านของเอนโซซาโตเบซี่โอเมกาลินส์และทางด้านของ โมดิโบซานองครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของฟาไลคาสโกครับวันนี้เนี่ยพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม อย่างแน่นอนครับส่วนทางด้านราคาครับวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของ เป เอส เช ต่อที่ หนึ่งจุดห้า สอง ราคามองบนอยู่ที่ สามจุดห้า ทางด้านของ เป เอส เช เนี่ยแชมป์เก่าหือจับทีเดียวครับกว่าจะปิดจ็อบเก็บสามแต้มได้ที่ถิ่นของอาฟเนี่ยที่พวกเขากว่าจะออกนำอีกครั้งเนี่ยก็ในนาทีถึง แปดสิบห้า ครับจากการยิงของอุสมันเดเบล่าครับ ก่อนที่เบลลี่เบโคล่าและทางด้านของแลนดันโคโลมูอานี่เนี่ยจะทำสองประตูปิดจ็อบในคืนวันนั้นครับส่วนทางด้านของฝั่งมงเปลิเย่ครับที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอยู่รอดในลีกสบายๆครับหากจากโซนตกชั้นเนี่ยสิบสองแต้มเริ่มต้นลีกเนี่ยซีซั่นใหม่ด้วยการเสมอกับทางด้านของสตาร์บุ๊กในถิ่นที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้ไปเยือนปารีสน่าจะเป็นงานที่ยากขึ้นทีมเจ้าถิ่นอย่างเบเชเนี่ยไม่มีคีเรนปัปเป้ครับกองหน้าตัวเก่งที่ย้ายออกไปครับแต่ขุมกำลังหลักที่ยังแข็งแกร่งอยู่น่าจะบดเอาชนะทางด้านของมงเปลิเย่ได้แบบสบายๆครับฉะนั้นครับทีเด็ดครับต่อที่เปเชสกอร์ที่เก้าครับเปเชชนะ สองศูนย์ และคู่ที่หกครับเรามากันที่แชมเปี้ยนชิพทางด้านของอังกฤษกันสักหน่อยครับ คู่ระหว่างทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับเจอทางด้านของลีดครับคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับในคู่นี้เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาของทางด้านของทั้งคู่กันสักหน่อยครับทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยในห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยไปได้สองเกมครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสองเกมครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ซันเดอร์แลนด์ไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับในห้านัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้สองครับเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอทางของเวสต์บอมบิชเบลเลียนมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโดย head to head ของคู่นี้ที่เจอกันมาเนี่ยทั้งหมดสิบเก้าครั้งครับต้องบอกว่าไม่หนีกันเท่าไหร่ครับทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยชนะไปห้าเกมส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดชนะมาเพียงแค่หกเกมครับและเสมอกันไปแปดเกมโดยถ้าย้อนไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะโดยเสมอกันมาสองเกมครับแต่เป็นทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยชนะไปหนึ่งเกมและทางด้านของลีดยูไนเต็ดเนี่ยชนะมาสองเกมครับส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกเสียจากทางด้านของเบนฮาร์เมอร์นายด่านวัยสามสิบหกปีซึ่งเจ็บนิ้วและต้องพักรักษายาวครับอยู่สักระยะขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบเครื่องครับคาดว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีทางด้านของจามาโรออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าลากสกอร์และใช้ทางด้านของโจชัววินดัสเนี่ยรับจ็อบเป็น playmaker คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรครับส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับลีดยูไนเต็ดไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักเนี่ยอยู่กันครบครันครับคาดว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีทางด้านของมาเตโอโคเซฟครับออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าลากสกอร์และใช้ทางด้านของเดเนียลเจมโยเอลปิโล กับวินฟิตยอนโต้ครับเป็นสามประสานกลางลุกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางด้านราคาในวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของลีนยูไนเต็ดต่อที่ ศูนย์จุดห้า ครับราคามาบนอยู่ที่ สองจุดห้า ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยขอส่วนกระแสสื่อสักเล็กน้อยครับและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยจะไม่แพ้คารังของตัวเองอย่างแน่นอนจริงอยู่ที่ล่าสุดเนี่ยเสียหลักแพ้ยับให้กับทางด้านของซันเดอร์แลนด์ไปที่ สี่ประตูต่อศูนย์ครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเกมประเดิมซีซั่นใหม่ในบ้านของตัวเองเนี่ยก็ทุบทางด้านของพีมันมาที่ สี่ประตูต่อศูนย์ได้เหมือนกันจริงอยู่ครับที่คู่แข่งอาจมาตรฐานรองกว่าเยอะแต่นั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยค่อนข้างมั่นใจกับเกมเหย้าพอสมควรครับประกอบกับทางด้านของทีมเยือนลีนยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ผลงานน่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับไร้ชัยมาสามเกมท้ายสุดทุกรายการครับเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งเกมและล่าสุดเนี่ยบุกเสมอกันทางด้านของเวสต์บรอมวิชเนี่ยมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคันจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยตอนนี้เนี่ยต้องลุ้นกันแบบเหนื่อยเลยทีเดียวครับเมื่อมองจากภาพรวมต่างๆครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองประคองรอรับทรัพย์ดีกว่าครับฉะนั้นทีเด็ดครับลองเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับสกอร์ที่คาดครับเชฟฟิลด์เวนเดย์เสมอ หนึ่งหนึ่ง และคู่สุดท้ายครับเรามากันที่ลาลิก้าโปรตุเกสครับรอบที่สามครับคู่ระหว่างทางด้านของ ฟาเลนเชครับเจอทางด้านของสเปอร์ติ้งลิสบอนครับคู่นี้ทำการแข่งขันในเวลาตีสองสิบห้านาที ในคู่นี้เนี่ยแข่งเกมในลีกไปแล้วคนละสองนัดครับนัดนี้เป็นนัดที่สามครับทางด้านของฟาเลนเชเนี่ยอยู่อันดับที่สิบห้าครับแข่งไปแล้วสองและก็แพ้ไปสองเกมครับทำให้ตัวเองตอนนี้เนี่ยมีอยู่ศูนย์แต้มครับส่วนทางด้านของสเปอร์ติ้งเนี่ยแข่งไปแล้วสองนัดครับและก็ชนะมาทั้งสองนัดเลยตอนนี้เนี่ยมีคะแนนรวมอยู่ที่หกคะแนนครับทำให้ตอนนี้เป็นอันดับที่หนึ่งของตารางโดยถ้าเราดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าทางด้านของฟาเลนเชเนี่ยฟอร์มที่โคตรห่วยแตกเลยครับในห้านัดเนี่ยไม่เคยชนะใครเลยสักนัดหนึ่งครับและเสียไปเสียประตูไปแบบถล่มทลายด้วยครับส่วนทางด้านของสเปอร์ติ้งเนี่ยสเปอร์ติ้งในห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะมาสี่เกมครับมีหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ โดยถ้าดู head to head ของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเจอกันมาทั้งหมดหกครั้งและเป็นทางด้านของสเปอร์ติ้งที่ชนะไปได้ทั้งหมดหกครั้งครับ โดยสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เนี่ยทางด้านของเฟเรนเช่เนี่ยไม่มีทางด้านของลุยเฟลิเป้ครับผู้รักษาประตูที่บาดเจ็บเพียงรายเดียวครับด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แดนกลางจะวางเป็นทางด้านของเนโต้คอยบัญชาเกมสนับสนุนสามประสานในแดนนั่งอย่างอเล็กเบเมโคครับและดารินโอโปเปดาและอีกรายหนึ่งเป็นทางด้านของโมฮัมเหม็ดเบลลูมี่ครับลงบู๊ในเกมวันนี้ส่วนทางด้านของทีมมาเยือนอย่างสเปอร์ติ้งลิสบอนครับทีมแชมป์เก่าภายใต้การนำทีมกุนซืออย่างลูเบนอโมลินครับลงแข่งไปแล้วสองนัดก็ชนะมาสองนัดรวดครับสภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยพวกเขาไม่มีทางด้านของเจเรไมอาเซนจุสลาฟาเอลเนลนูโนซันโตสและดิโอโกปินโตครับที่บาดเจ็บกันทั้งหมดครับและยังมีรอเช็คความฟิตทางด้านของเมอร์เทนฮูมันครับกองกลางก่อนเกมอีกหนึ่งรายอีกด้วยด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม โดยมีสามประสานในแดนหน้าใช้ทางด้านของโปเต้ ตินเกาและทางด้านของวิกโตเกียวเคเลสครับลงล่าตะข่ายในเกมวันนี้ร่วมกันครับส่วนทางด้านราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนต่อที่สองลูกครับราคามองบนอยู่ที่ สาม สามจุดห้า เจ้าบ้านอย่างเลนเช่เนี่ยพวกเขามีผลงานออกสตาร์ทในลีกที่ย่ำแย่เพราะลงแข่งไปสองนัดก็แพ้รวดทั้งสองนัดเลยครับขณะที่ทีมมาเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยทีมจ่าฝูงของตารางที่ผลงานในลีกยอดเยี่ยมครับเล่นไปสองนัดก็ชนะมาทั้งสองนัดครับแถมเกมรุกยังเฉียบคมกว่ามากๆครับสองเกมแรกเนี่ยซัดไปแล้วรวมเนี่ยเก้าประตูเลยทีเดียวครับเลทราคาเปิดออกมาให้ทางทีมมาเยือนเป็นฝ่ายต่อสองลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะทางด้านของลิสบอนเนี่ยนั้นแข็งแกร่งมากเกมรุกเนี่ยอันตรายและเฉียบคมมากๆครับแต่แมตช์นี้เนี่ย เชื่อว่าพวกเขาน่าจะไล่บี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนครับฉะนั้นทีเด็ดครับต่อสปอร์ติ้งลิสบอนครับสกอร์ที่คาดครับสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยชนะ สามศูนย์ ครับ และก็จบกันไปแล้วครับสำหรับทีเด็ดเจ็ดคู่เต็งที่เซียนเตื่อยหยิบยกขึ้นมาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องในวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลท้ายคลิปกันสักหน่อยครับในคู่แรกเนี่ยเป็นคู่ วี ไอ พี ของเซียนเตื่อยครับคู่นี้ตามเข้ามารับได้ที่ แอท เอฟ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับและคู่ที่สองเนี่ยให้ไปต่อที่เซลตาบิโก้ครับคู่ที่สามเนี่ยให้วางที่ฮันบูครับคู่ที่สี่ครับให้ต่อที่เลเวอร์คูเซ่นครับและคู่ที่ห้าเนี่ยให้ต่อที่เปเอเชครับ คู่ที่หกเนี่ยให้ลองที่เชฟฟิลด์เวนเดย์ครับและคู่สุดท้ายเนี่ย ให้ต่อที่สเปอร์ติ้งลิสบอนครับและก่อนที่จะจากกันไปครับฝากพี่ๆน้องท่านใดที่สนใจอยากจะมีแนวทางฟุตบอลดีๆเนี่ยก็อย่าลืมครับตามเข้ามารับได้ที่ แอท เอฟ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้เลยครับหรือคลิกลิงก์ที่เซียนเตื่อยคลิกทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้เช่นกันครับเข้ามารับแนวทางฟุตบอลกันได้เลยฟรีๆสำหรับวันนี้เซียนเตื่อยขอตัวลาไปก่อนครับสวีดัสสวัสดีขอให้ทุกท่านโชคดีในการเชียร์บอลครับและเจอปืนครับ